这是生命里最美的雨。
สองอันนี้ดูเหมือนจะเป็นคู่กัน ฮะ จินเจ้า
ฉี
ข้ามีเรื่องที่ใหญ่มากๆมากๆจะบอกกับเจ้าด้วยล่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
มานี่มา
อืม
อีกหนึ่งชั่วยาม จะผ่านวันเกิดของเราแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
นี่คืออะไร
ของขวัญวันเกิด
นี่ ที่แท้สีขาวก็ถูกเจ้าซื้อไปนี่เอง เดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไร เจ้าซื้อเองแล้วเหรอ เจ้าคืนอันนั้นให้ข้า
ให้ของขวัญแล้วก็เหมือนน้ำที่ไหลไปจะขอคืนได้ยังไงเล่า ส่วนนี้เดิมทีข้าซื้อให้ตัวเองแต่จากความพยายามที่เจ้าช่วยข้าในวันนี้ข้าให้เจ้าเป็นของขวัญวันเกิดไง
โอ้โหพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกหรือไงที่ผ่านมาข้าเป็นคนให้ของขวัญเจ้ามาตลอด นี่คือของขวัญชิ้นแรกที่เจ้าให้ข้า รู้จักเป็นห่วงคนอื่นตอนไหนหืม
ถ้าเจ้าไม่อยากได้ก็เอาคืนมา
อะไรให้ของขวัญแล้วก็เหมือนน้ำที่ไหลยังจะขอคืนอีก
เอามา
หืม
เดี๋ยวก่อนนะ ดูสิ เอ๊ะ สองอันนี้ดูเหมือนจะเป็นคู่กัน ฮะ อ่า จริงด้วยเนาะ จินเจ้าบ้า มาบอกว่าไม่ได้ซื้อของขวัญให้ข้า ฮะ เขาคงไม่ได้คิดจะให้ข้ายอมยกของกินอร่อยๆให้เขาหมดเลยใช่ไหม ช่างเถอะไหนๆก็ซื้อของขวัญให้ข้าแล้วจะยอมให้ก็ได้ นี่คืออะไรนะ หรือว่าข้าตาฝาดนะ